ด่วนปูตินออกคำสั่งโจมตีเคียฟ สถานทูตทั่วโลกประจำเคียฟสั่งอพยพพลเมืองตนเองภายใน 24 ชั่วโมง กระทรวงมหาดไทยยูเครนเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 8 รายจากเหตุการณ์โจมตีกรุงเคียฟที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้ 10 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่น หรือตรงกับช่วงเที่ยงที่ผ่านมาในเวลาไทย โดยเกิดระเบิดขึ้นในหลายจุดและปรากฏภาพควันไฟความเสียหายและรถยนต์เกิดไฟลุกไหม้หลายคัน วิตาลี คลิชโก นายกรัฐมนตรีกรุงเคียฟเปิดเผยผ่านเทเลแกรมยืนยันว่ามีการโจมตีเกิดขึ้นในอย่างน้อย 2 เขตของเมือง ซึ่งทางการได้เตือนให้ประชาชนรีบอพยพอยู่ในที่หลบภัยแล้ว พร้อมกันนี้เขายังได้เปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดของสะพานแห่งหนึ่งในเขตเชฟเชนคิฟสกี้ที่เกิดระเบิดและไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง ซึ่งหลายฝ่ายสงสัยว่าอาจจะเป็นการแก้แค้นของรัสเซียเพื่อตอบโต้กรณีเหตุระเบิดสะพานเคิร์สซึ่งเป็นสะพานสายหลักเชื่อมระหว่างแคว้นไครเมียกับรัสเซียในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ออกมาประณามรัฐบาลเคียฟว่าอยู่เบื้องหลังการก่อการร้ายเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากของรัสเซีย ทั้งนี้เหตุโจมตีกรุงเคียฟเกิดขึ้นหลังมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ยิงขีปนาวุธโจมตีเมืองซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ในเช้าวันนี้ส่งผลให้มีอพาร์ตเมนต์อย่างน้อยหนึ่งหลังถูกทำลายและมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายสิบราย ล่าสุดยังมีรายงานเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งในเมืองลวีฟทางภาคตะวันตกของยูเครนด้วย โดยผู้นำทางทหารในพื้นที่เผยว่าเป็นการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน และได้เตือนให้ประชาชนรีบหาที่หลบภัยเพื่อป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธที่อาจเกิดขึ้นได้อีก ล่าสุดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกคำสั่งให้กองทัพรัสเซียเปิดปฏิบัติการโจมตีกรุงเคียฟและภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศอย่างหนักหน่วง สถานทูตทุกประเทศทั่วโลกประจำกรุงเคียฟสั่งอพยพพลเมืองตนเองออกจากเมืองหลวงด่วนให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง สั่งการให้อพยพเจ้าหน้าที่เอกอัครราชทูตของ EU ออกจากยูเครนทุกประเทศทั้งหมดโดยเร่งด่วน
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ